ผู้ชมฮะวันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวคันนี้นะครับต้องออกตัวก่อนนะครับว่าผมเองเนี่ยกับ Ducati เองเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่และข้อมูลทุกอย่างตรงนี้มาจากเจ้าของรถที่โทรคุยกันนะฮะเพราะว่าเจ้าของรถอยู่อเมริกาชื่อว่าคุณต่อนะครับแต่ว่าเขาส่งรถคันนี้เนี่ยมาล้างที่เฮโมโต้นะครับก็เอามาดูแลที่นี่แหละครับ สภาพนี่สวยมากๆเงาวิ้งวิ้งเรียกว่าของเดิมทุกอย่างเนี่ยสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับคันนี้คือ Ducati Paul Smart 1000 Limited Edition ครับผมลองดูฮะอ่ะกล้องมาทางด้านนี้เลยฮะ นี่ด้านบนเขียนว่าเป็น Limited Edition นะฮะเป็น Paul Smart ตัวพันนะครับโอ้โห สวยงามมากๆแล้วก็เป็นคันที่ ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะ 1,564 ครับผมอยากจะบอกว่าคันนี้นะครับมีเพียงแค่ 2,000 คันทั่วโลกเท่านั้นคันนี้อยู่ที่คันที่ 1,564 นะครับและก็อยู่ในประเทศไทยนะครับสำหรับ Paul Smart Limited Edition ที่เป็นทะเบียนแท้เนี่ยคุณต่อบอกว่ามีไม่ถึง 10 คันแน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครที่มีตัวนี้เก็บเอาไว้เป็นตัว rare item นี้ต้องบอกเลยว่าเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าราคารถคันนี้เนี่ยขึ้นอยู่ตลอดเลยราคาปัจจุบันนะฮะที่มีการซื้อขายกันอยู่เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทครับจากเมื่อก่อนที่ออกป้ายแดงนั้นเนี่ยไม่ถึงล้านแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้เนี่ยมีความน่าสนใจอะไรบ้างดูจากรูปทรงนะครับต้องบอกว่าหล่อเหลามากๆเป็นสปอร์ตคลาสสิกที่ดีไซน์ผมบอกว่าทรงนี้เนี่ยอมตะแน่นอนและชื่อ Paul Smart นะฮะก็คือชื่อนักแข่งของ Ducati นั่นเองนะครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับ Ducati มายาวนานมากครับและใช้สีนี้นะครับเพราะว่า Paul Smart เองใช้ในการแข่งขันก็เป็นสีเทาด้วยส่วนสีเขียวตรงนี้ก็เป็นสีที่คุณ Paul Smart เนี่ยเขาชอบนะฮะทาง Ducati ก็เลยเอามาใส่ให้เป็นสีเฟรมตรงนี้ฮะดูตัดกันดีดูสวยดูคลาสสิกมากๆนะครับมาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีอะไรที่ไม่ใช่ของเดิมบ้างคุณต่อบอกว่านี่ฮะไฟเลี้ยวตรง fairing ด้านนี้นะครับเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมโอเคนะครับตรงนี้เป็นของแต่งเป็นไฟเลี้ยวที่สีตรงกับ fairing คือสีเทานะครับแล้วก็จะเป็น LED แบบนี้ด้วยส่วนก้านเบรกและก้านคลัตช์ตรงนี้ก็เป็นของแต่งนะครับซึ่งเป็นของแต่งที่ตรงรุ่นเลยนะฮะเพราะว่าด้านหลังตรงการเบรกก้านคลัตช์เนี่ยเขาจะมีสลักเขียนว่าเป็น Paul Smart ถ้าหากว่าจะเห็นฝั่งนี้ก็จะเขียนเลยนะฮะว่าเป็น Paul Smart เห็นไหมครับ เขียนว่า Paul Smart เลยอันนี้คือของแต่งตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะครับด้านบนนะฮะการดีไซน์ตัวเรือนไมล์ฮะด้านซ้ายบอกในเรื่องของความเร็วฮะด้านขวาก็จะเป็นวัดรอบดูเป็นความคลาสสิกมากๆนะครับ ตรงนี้ฮะสลักชัดเจนนะครับ Ducati Paul Smart 1000 เนี่ยนะ Limited Edition โช้คครับเป็น O-ring นะครับให้มาแล้วก็การสะบัดตรงนี้ฮะ แนบเข้ารูปด้านบนถังตรงนี้เลยนะครับฝาน้ำมันก็ลักษณะแบบนี้ฮะโอ้โหการดีไซน์ผมว่าคลาสสิกมากๆนะครับ แน่นอนนี่ตรงนี้ฮะเป็นเอกลักษณ์ของ Ducati นะฮะเป็นคลัตช์แห้งครับเวลาสตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังเสียงมันจะเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะฮะตัวนี้นี่โอ้โหดูฮะสะอาดเรียบร้อยสวยงามครับ ด้านนี้ก็จะเป็นท่อแต่งด้วยนะฮะจากประเทศอังกฤษครับเป็นแบรนด์จากอังกฤษเลยนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับเป็น slip-on ครับแต่ว่าซุ้มเสียงเนี่ยดูแบบเร้าใจมากๆเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ มาส่วน ด้านหลังตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่าโช้คของเขา มีข้างเดียวนะฮะนี่ฮะ โช้ค Öhlins ครับด้านนี้ฮะ แบบนี้เลยนะครับโอ้โห สวยงามฮะโชว์โช้คด้านหลังแล้วก็จะเป็นสเตอร์ล้อก็จะเป็นล้อซี่ลวดครับ ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นตูดมดขนาดใหญ่ชัดเจนคันนี้นั่งได้คนเดียวนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่มีเบาะนะฮะเปิดมาเป็นที่เก็บของ ตรงนี้เจ้าของคุณต่อเขาก็เปลี่ยน นะฮะไฟท้ายจะเป็น LED โค้งเข้ารูป กับท้ายที่เป็นตูดมดอย่างนี้ครับ ส่วนด้านหน้าเป็น fairing เป็นไอโม่งนะครับ สวยงามแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟกลมคลาสสิกมากๆครับแล้วก็กระจกข้างฮะแบบนี้นะครับดูแนบ เข้ากันดีมากผมว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ย ดูแบบดูยังไงก็ไม่เบื่อฮะดูล้ำสมัย ดูมีความเป็นความเท่ฮะเดี๋ยวลองคร่อมให้ดูนะฮะ โอ้โหพอขึ้นคร่อมแล้วดูฮะ ท่าการขี่ จะก้มหมอบๆนิดหน่อยก็เป็นทรงคาเฟ่นะครับหล่อมากครับกระจกมองข้างอันนี้มองชัดเจนนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนะครับแล้วลองฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ท่อกันนิดหนึ่งนะฮะว่ารถในยุคนั้นนะครับเสียงปัจจุบันตอนนี้จะเร้าใจขนาดไหนครับ เป็นไมค์แบบเข็มกวาดขึ้นไปนี่เป็นเข็มกวาดทั้งความเร็วทั้งวัดรอบนะครับสวยงามครับคลาสสิกมากอ่ะ เดี๋ยวนี่ฮะฟังเสียงท่อกันหน่อยครับผม โอ้โหเสียงนี้ต้องบอกว่าเสียงของคลัตช์แห้งเนี่ยความเป็นเอกลักษณ์ของเขากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ชัดเจนนะครับแล้วก็ท่อนี่โล่งๆไม่น่าเชื่อนะทรงท่อแบบนี้แต่เสียงเวลาที่ผมเบิ้ลไปนี่รู้สึกเลยถึงความแผดความดังความแน่นของเครื่องยนต์ฮะสุดยอดจริงๆฮะ จบการรีวิวแบบคร่าวๆนะฮะสำหรับ Limited คันนี้ Paul Smart นะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ducati ถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็ช่วยกันคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ช่วยกันให้ข้อมูลได้นะฮะสำหรับคันนี้ครับผมวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะเจ้าของรถนะฮะคุณต่อครับที่ให้รถคันนี้มารีวิวแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับสำหรับที่นี่ฮะเฮโมโต้นะครับเป็นสถานที่ล้างรถที่บอกเลยว่าล้างสะอาดสุดๆเลยยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหรือไม่ก็ฝากกดติดตามนิดนึงก็แล้วกันนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำรีวิวหรือว่าทำคลิปต่อๆไปใครที่ชอบมอเตอร์ไซค์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ